สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้ดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์คืนนี้ค่ะ พรุ่งนี้เช้านะคะ ก็จะเป็นพรุ่งนี้ที่ สิบเอ็ด เดือนหก ปี หกสิบสี่ นะคะ นะ ดาวโจนส์นะคะ สิบ บนนะคะ สิบ บน อุ๊ย อันนี้มันบินมาหานะคะ บินไปลูก สิบ บนเด่นมากมายนะคะ แปดศูนย์สี่เก้าหก นะคะ แปดศูนย์สี่เก้าหก ค่ะ ตัวนี้นะคะ เด่นมากมายจับให้แปดชุดนะคะ จับให้แปดชุด สี่แปดสี่ศูนย์นะคะ ห้าแปดห้าศูนย์นะคะ เด่นมากมายนะตัวนี้ แล้วก็กันก็จะเป็นสี่ชุดเหมือนกันนะคะ เก้าแปดหกแปด กลับหัวให้นะคะ หกสี่เก้าสี่นะคะ ตามนี้เลยค่ะ แปดชุดนะคะ เด่นๆของเขานะคะ เด่นสุดก็จะเป็นสี่ชุดนี้นะคะ สี่ชุดนี้นะคะ ลองก็สี่ชุดนะคะ ตัวนี้ สิบบนก็แปดศูนย์สี่เก้าหก เด่นมากมายนะคะ วันนี้แปดกับเก้านะคะ เด่นมากมายนะคะ ฟันแปดรองเก้านะคะ คืนนี้นะ ฟันแปดนะคะ ฟันแปดรองเก้านะคะ ตัวนี้ ฟันแปดนะคะ อีกตัวหนึ่งกันก็จะเป็นแปดเจ็ดนะคะ แปดเจ็ด ถ้าแปดหนีไปแปดสองเก้าสองนะคะ แล้วก็เก้าเจ็ดนะคะ สี่ชุดนี้หนีมานะคะ สี่ชุดหนีมานะคะ หนีมาจากตัวนี้นะคะ หนีหลบเรามาหลบ ฟันแปดนะคะ เราคิดว่ามันจะมาประมาณนี้ เลขก็มาสูงอยู่นะคะ คืนนี้เลขมาสูงอยู่นะคะ ขอให้โดนเต็มๆนะคะ ก็จับให้นะคะ สามตัว สามตัวก็สี่ศูนย์แปดเลย สี่ศูนย์แปดนะคะ เก้าศูนย์แปด กลับหัวเป็นหกศูนย์แปด แปดสี่หกนะคะ สามตัวสี่ชุดประมาณนี้นะคะ นะ ดาวโจนส์คืนนี้นะคะ ทั้งธรรมดานะคะ แล้วก็ VIP นะคะ VIP บวกธรรมดานะคะ นะ VIP บวกธรรมดา ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ บุญมาวาสนาเกิด ปากกาเราออกไปทีไรเนี่ย ลืมนะคะ ลืมซื้อนะคะ เราก็เขียนตัวนี้ก่อนก็ชัดดีนะ ก็โอเคอยู่นะคะ นะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เราว่าชัดอยู่นะคะ นะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันค่ะแชร์วนไปนะคะ นะ มันก็ เน้นที่คุณภาพนะคะเน้นที่ตัวเลขนะคะ เราไม่ได้เน้นความสวยงามนะคะตัวนี้ นะใครที่เน้นความสวยงามเนี่ย ดูไม่ได้นะคะเพราะว่า มันไม่สวยงามอะนะคะนะ แล้วก็ตามภาษานะคะ นะ ตามภาษาของช่องเรา ก็อย่าเรียกว่าช่องก็ได้นะคะ เรียกว่า นั่งคุยเล่นคนเดียวนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะสำหรับใครที่ติดตามเรามา ช้านานต้นๆขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ สิบบนแปดศูนย์สี่เก้าหก จัดไปเต็มๆจับสามตัวแตกนะคะ ขอบคุณค่ะนะ ขอบคุณทุกๆคน นะคะฝนตกนะคะวันนี้ฝนตกแต่ไม่มีฟ้าดีหน่อยนะคะ นะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะบ๊ายบายค่ะ น้องแมวเราหลับไหลไปแล้วนะคะ อากาศเย็นหลับไปเลย